โปรแกรมดูภาพอย่าง Picasa ดาวน์โหลดได้ที่ picasa.google.com นอกจากจะช่วยดูภาพและสามารถแต่งภาพเบื้องต้นได้แล้ว ยังมีการเชื่อมโยงกับบริการเก็บอัลบั้มภาพออนไลน์อย่าง Picasa Web Album ซึ่งให้พื้นที่ในการเก็บภาพเพียง1 กิกะไบต์ซึ่งอาจจะน้อยเกินไปสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ แล้วก็แบ่งปันกันในโลกออนไลน์ แต่ถ้าลองใช้ฟีเจอร์ในการย่อภาพจากโปรแกรม Picasa เสียก่อนก็จะประหยัดพื้นที่ไปได้มากเลยทีเดียวครับ หลังจากติดตั้งโปรแกรม Picasa แล้วในครั้งแรกโปรแกรมจะใช้เวลาครู่หนึ่งในการตรวจสอบไฟล์รูปภาพทั้งหมดในเครื่อง และเมื่อเสร็จเรียบร้อยให้คลิกไปที่อัลบั้มที่ต้องการจะย่อภาพและกดปุ่ม Ctrl A บนแป้นคีย์บอร์ดเพื่อเลือกภาพทั้งหมด จากนั้นคลิกที่ปุ่มอัปโหลดที่ด้านล่าง โปรแกรมจะสอบถามขนาดที่ต้องการย่อภาพก่อนที่จะนำขึ้นอัลบั้มออนไลน์ เมื่อเลือกเสร็จแล้วกดปุ่มอัปโหลดอีกครั้งเพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่บริการของ Picasa Web Album ได้ทันที โดยสามารถใช้บัญชีของ Gmail ในการล็อกอินเปิดใช้บริการได้ไม่ยาก จากนั้นรอสักครู่เมื่อโปรแกรมอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดหน้าต่างของอัลบั้มภาพทางหน้าต่างเบราว์เซอร์ให้เราสำรวจความเรียบร้อย ที่มุมด้านขวาจะเห็นลิงก์ของภาพแต่ละภาพ หรือว่าถ้าเลือกไปที่อัลบั้มก็จะมีลิงก์ของอัลบั้ม จากนั้นผู้ใช้สามารถที่จะ Copy เอาลิงก์นี้ส่งไปยังเพื่อนๆ แบ่งปันกันดูในแบบออนไลน์ได้ทันที หรือจะนำไปโพสต์ใน Facebook Twitter ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้ที่ www.60vi.com นะครับ